สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาพบพ้อกับอ้อมคนอีสาน in Greece คือเก่านะคะมื้อนี้อ้อมได้แกงเห็ดมาสู่พี่สู่น้องกินเด้อค่ะ เป็นเห็ดออรินจินะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวอ้อมยกให้เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะนี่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  มากินนำกันค่ะมากินนำกันมื้อนี้สิกินแต่แกงเห็ดกับข้าวอย่างเดียวนะคะอย่างอื่นสิบ่เอามากินนำเพราะว่า มันอยากได้รสชาติของแกงเห็ดอย่างเดียวเด้อค่ะ นะ เดี๋ยวออมสิตักให้พี่ให้น้องกินนำกันนะคะ นี่ค่ะ กินนำกันได้ค่ะ ในนี้ออมก็สิมีผักชีลาวใส่นำนะคะผักชีลาวมี ต้นหอมใส่นำนะคะเป็นผักแล้วก็มีอันนี้ค่ะ มะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงแช่แข็งของออมเลยนะคะ มาซิมนำกันค่ะได้ออมซิม เดี๋ยวชิมสู่พี่สู่น้องมึง แซ่บแซ่บกรอบๆนะคะ ข้าวเหนียวนำเด้อค่ะ จังเข้ากันเนาะจำ เอาข้าวเหนียวมาจำนะคะ มื้อนี้กินแต่แกงเห็ดอย่างเดียวเด้อค่ะมันคันกินหลายอย่างเดียวรสชาติ เห็ดสิหายไปนะคะ หนึบหนึบ อร่อยค่ะอร่อยค่ะมาค่ะเพื่อนๆ มากินแกงเห็ดด้วยกันนะคะ เห็ดออรินจินะคะ จำน้ำ <laughs> แซ่บแซ่บ สุดยอด เห็ดออรินจินี่ก็ทำได้หลายอย่างนะคะ แต่ว่าออมอยากกินแกงนะคะอยากซดน้ำมันร้อน อร่อยอร่อย แกงแบบอีสานเฮานะคะใส่น้ำปลาร้านำนะคะ เราจะไปย่าง ไปผัด ก็ได้นะคะเห็ด แซ่บๆน้ำกันค่ะคำใหญ่ๆมา มาค่ะอุ้ยคำใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำ คำนี้ให้พี่ให้น้องนะคะ คำนี้ให้เพื่อนๆนะคะ มาค่ะ อ่ำด้วยกันหม่ำด้วยกันกินด้วยกันค่ะมา ข้าวเหนียวค่ะ แซ่บๆค่ะแซ่บๆอร่อยมากค่ะมาค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก เพื่อนๆคะ มื้อนี้อ้อมขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ เข้ามารับชมติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ